สวัสดีค่ะ ต้นอ้อค่ะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์ค่ะ บริษัทของเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูง เปิดทำการด้วยกัน 4 สาขาค่ะ 1 ทับค้อ 2 พิจิตร 3 บึงนาราง และ 4 พิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะอ้อจะพามาพบกับรถกระบะที่ตอนนี้บอกเลยว่าขึ้นแท่นเป็น number one ของที่นี่เลยนะคะ ขายดีมากยอดจองแบบทะลุมากๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมคันนี้กันเลย Isuzu D-Max All New นะคะ ตัวนี้โฉมปี 2022 รถปีนี้เลยบอกเลยว่ารถเนี่ยสวยแท้แน่นอนนะคะ ไมล์น้อยรับประกันความเดิมให้ทุกจุดนะคะ ด้านหน้านี่เลยค่ะ โลโก้ Isuzu นะคะ ตัวนี้นะสวยแบบนี้นะคะ กระจังหน้าเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นชุดพลาสติกนะคะ สีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถนั่นก็คือสีเทานะคะ เป็นสีเทานั่นเองนะคะ ตัวนี้ย้ำก่อนว่ายังเป็น ป้ายแดงอยู่นะคะ ยังเป็นป้ายแดงอยู่บอก
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี 90 วัน หรือเลือกรับเงินกลับ 100,000 บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก 7 เดือน หรือรับดอกเบี้ย 0% นาน 365 วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ Line มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ 0804556364
เลยสวยจริงนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้กันเลย ชุดแม็กแต่งนี่เลยค่ะ จัดล้อแม็กแต่งให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจัดล้อแม็กแต่งให้แบบนี้เลยค่ะ เป็นล้อแม็กแต่งจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ สีจริงเนี่ยเป็นสีเทานะคะ เทาออกสว่างนะตัวนี้เป็นสเปคแคป จะเปิดได้แบบนี้ค่ะ กระจกนะคะจะเป็นระบบไฟฟ้าให้ทั้งหมดนะคะ พวงมาลัย power นะคะ คอนโซลจะเป็นโทนสีดำเข้มนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะนะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะคะ ที่ฝั่งคนขับ1ลูก แล้วก็มีฝั่งคนนั่งด้วย1ลูกนะคะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำเนาะแล้วก็แคปเขาเนี่ยจะเปิดได้นะคะ สามารถนั่งขึ้นลงเนี่ยได้สะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะขับเหมือน4ประตูย่อมๆต้องบอกคุณพี่ๆลูกค้าทุกท่านเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ ให้พี่เนี่ยจับจองได้เลย ย้ำเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ระบบเกียร์ธรรมดานะคะ ปิดแคปแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมนี่เลยกระบะนะคะ สามารถบรรทุกใส่ของได้นะคะ มีแม็กไลเนอร์นะคะ เพิ่มความแข็งแรงทนทานให้ไปเลยนะคะ เวลาใส่ของใส่อะไรเงี้ยบอกก่อนเลยว่าสะดวกมากๆนะคะ ด้านท้ายนี่เลยโชว์แบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 DDI นะคะ Common Rail นะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max All New โฉมปี 2022 รถปีนี้ พศนี้รับประกันความสวยให้ไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาไม่แรงค่ะ เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้นะบอกก่อนว่า สวยครบจบมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันนิดนึง รับประกันว่าเดิมทุกจุดนะคะน็อตไม่ขยับนี่เลย ให้ดูแบบนี้นะคะ ระบบเบรก ABS นะคะน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยโดนประแจใดๆทั้งสิ้น รับประกันให้แบบนี้เลยนะคะ เส้นตะเข็บด้านหน้าสวยแบบนี้ค่ะ เพจนะคะ ครบเลยหมุดดำนะคะ ทั้งสองฝั่ง เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี DDI นะคะ รับประกันความเดิมให้ทุกจุดสำหรับเจ้าน้องคันนี้นะคะ ใครที่กำลังหานะคะรถ Isuzu D-Max นะคะ แต่งซิ่งแต่งเท่แต่งสวยนะคะ ต้องยกให้เจ้าน้องตัว 2022 คันนี้เลยสีเทานะคะ ราคาอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับน้องคันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาหาอ้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 093 ค่ะ 135 9567 นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์อ้อเองสามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ